Ó que vai chorar o som, hein?
คือคำนี้เป็นคำที่ใช้เรียก attention จากคนในคนที่นี่
อ๋อ
Você pode fazer para
Vamos lá com vocês, como faz?
como? Como faz? เดี๋ยวสอนพี่บุญก่อนนะคำนี้
Botar boneco. Repete comigo.
ลองทำตามครับ
Botar boneco.
Botar
Boneco.
boneco. Botar boneco. What does it mean? มันเป็นคำพิเศษครับที่นี่มันจะแปลว่าคนที่แบบว่าเอออะไรเงี้ยคนที่แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่อง
Deixa.
อ๋อ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องใช่เป็นคำพิเศษของที่นี่ที่ที่อื่นไม่
Entendeu?
Botar boneco ใช่ไหม
พูดกัน
Santa. Para você é fresca.
ซานต้าเป็นคำว่า fresca
Repete. Fresca.
fresca
Fresca.
Fresca.
แปลว่าเหมือนคนที่ชอบขี้แหย่ชอบแกล้งอะไรเงี้ย
Entendeu? Botar boneco e frescar. Basicamente é isso, já estão cearenses.
ที่เคยไกลสักวันจะจางและลบเลือนไป หนทางจะไกลแค่ไหนให้เธอรู้ยังมีฉันต่อให้จะแพ้ สักกี่ครั้ง เธอยังมีฉันข้างเธอไม่ไปไหนต่อให้พรุ่งนี้ อาจมองไม่เห็นเส้นชัยคงมีสักวันที่เป็นของเรา เธอยังมีฉันอยู่เราต้องร่วมทางที่ลมหนาวแค่กอดกันไว้ก็อุ่นใจ เธอยังมีฉันอยู่ถึงแม้มองไม่เห็นทางสุดขอบฟ้าจะเหนื่อยจะล้าสักเท่าไรสักวันต้องเป็นของเรา Thank you, I love you.
คือเพลงมันอ่ะมันจะเป็นท่าที่แบบว่า
Muito obrigado.
ใจฉันได้ ฉันโชคดีแค่ไหนที่ฉันได้พบเธอ รู้ไหมว่ารักเธอจะเป็นแปลงฉันเธอจะไม่รู้ว่าฉันช่วยดี Stay with me for แค่เพียงประชิด